Enya Sonic เจ ที พอบอกว่าเป็น signature มันก็ต้องแบบแจ็คธรรมรัตน์เอาขึ้นไปเล่นบนเวทีได้เลยจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญก็คือเรื่องของปิกอัพเอาจริงๆประทับใจ
อา
pickup
ครับ
combination เขามากเลย ที่มันแตกต่างก็คือไอตัว zero fret นะมันจะโค้งเท่ากันทุก fret ก็คือมันจะต่ำมันทำให้ action ต่ำมากมันก็คือทำให้เราเล่นได้
ครับ
smooth ขึ้น จุดเปลี่ยนอีกอย่างคือไอตัวแอมในแอปเนี่ยแหละครับมีสิบแอมมาเลยครับ
ครับ รุ่นอื่นได้ด้วยไหมครับ
ยังไม่มีครับ
โอ
มีตัวเดียวครับ
้ วันนี้เป็นเกียรติมาก ๆ เลย แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมที่เราจะมารีวิวกีตาร์ Signature โดยเจ้าของ Signature พี่แจ็คธรรมรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับแมงครับ สวัสดีครับ
<laughs> นะครับ
ชาว CT Music
ครับ
ทุกท่าน
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับกีตาร์อะไรครับพี่
Enya Sonic เจ ที โอ้โห Signature
เจ ที ก็คือชื่อพี่เองเลย
จอห์นเทอร์รี่ครับ ไม่ใช่ แจ็คธรรมรัตน์นะครับมาเป็น Signature มีโลโก้
<laughs> นะครับผม
เจ ที อยู่ตรงนี้
ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องสเปคอะครับพี่แจ็คกีตาร์ตัวนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับพี่
เรื่องของเรื่องก็คือพี่ไปเล่นที่จีนบ่อยครับ
อืม
แล้วก็หลังจากโควิดอ่ะมันก็จะมีช่วงปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่าไปเล่นอยู่นู่นประมาณสักเต็มๆทั้งปีเลยเนี่ย ทาง Enya เนี่ยเขาก็อีเมลส่งมาบอกอยากจะลองไหมเรามีกีตาร์ตรงนี้ตรงนี้เขาส่งมาให้ลอง
อืม
เราก็แบบอ่ะลองได้ลองได้ที่เขาส่งตัวอย่างมาว่ากีตาร์เราเป็นแบบนี้มี
ครับ
smart guitar อะไรที่ก็รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันจะ work เหรอกีตาร์ไม่ใช่ไม้คาร์บอนไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยพอส่งมาปุ๊บโอ้โหเฮ้ยมันดีขนาดนี้เลยเหรอก็เลยเริ่มคุยโปรเจกต์ใหม่เป็นเวลาน่าจะปีกว่าๆแล้วครับ
อา กว่าจะเกิดกีตาร์ตัวนี้ขึ้นมาก็คือคุยกันนานมาก
ใช่ครับ ใช่ครับดีไซน์เรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาบอกว่าสนใจไหมจะทำ
อืม
signature กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วความรู้สึกแรกตอนลองอะว่าแบบเออจากมันไม่ใช่ไม้แล้วมันมันเป็นคาร์บอนรู้สึกไงบ้างพี่
จะบอกว่า Enya ตอนนั้นเขาส่งมาให้สองรุ่น ชื่อรุ่นก่อนหน้านี้มันจะใช้ชื่อรุ่นว่า Nova Go Sonic ก็คือเป็น smart guitar รุ่นแรกของเขาเลย ก็คือทรงเดียวกันนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเป็นเป็น
ครับ
gen แรกแหละพูดง่ายๆแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Inspire ครับ คือเขาอะอยากให้เราลองของใหม่อะ Inspire มันเพิ่งออกมา เขาบอกว่าอยากให้ทำ signature กับรุ่นนี้มากเลย แล้วก็มันก็จะเป็นทรงแบบ modern Strat นั่นแหละพูดง่าย
ครับ
hum sing sing มีคันโยกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความแปลกก็คือถ้า Max หรือว่าคนอื่นเห็นพี่เล่นก็จะเล่นแต่ทรง modern Strat ใช่ไหมครับ
Strat
hum sing sing อะไรเงี้ยแต่พอจับไอ้ตัว
<laughs> ครับ
Nova Gold Sonic ตอนนั้นอะรู้สึกว่ามัน feel ดีจัง
อืม
คือเราเน้นไปที่ความรู้สึกเวลาเราจะลองกีตาร์อะไรเงี้ยให้รู้สึกว่าเราเล่นมันแล้วอยากจะแบบเล่นได้นานๆเล่นเรื่อยๆอ่ะทรงนี้มันอาจจะแบบเหมาะกับเราในฐานะที่มันเป็น smart guitar เพราะด้วยฮาร์ดแวร์อะไรคันโยงคันโยกอะไรก็ไม่มีมันก็ดูแลง่าย
ครับ อ่า ผู้ชมทางบ้านที่อาจจะไม่ทราบคำว่า
อืม
Smart Guitar เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างครับ
คำว่า smart หมายถึงว่าทุกอย่างอะมันจบในตัวมันเอง คือมันมีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งเสียงแอมป์มีลำโพงในตัว
อืม
ความทันสมัยของเขาครับในการดีไซน์
อ่า
อย่างที่บอกพอเป็น carbon fiber ทั้งตัวเนี่ย คือมันสามารถหยิบมาเล่นได้ทุกที่โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของอุณหภูมิความเปลี่ยนแปลงอะไรมากเท่ากับกีตาร์ที่เป็นไม้สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องแอป
อืม
เรื่องเรื่องที่การ
อา
connection ของมัน
อย่างที่พี่แจ็คบอกนะว่าแบบพร้อมที่จะเล่นได้เลยเพราะว่ามันมีลำโพงในตัว ไม่ต้องไปต่อแอมอะไรให้มันให้มันแบบวุ่นวายเพราะว่าผมเคยนึกถึงตัวเองว่าบางทีเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัด
อืม
อยากจะเอากีตาร์ไปเล่นด้วย
อืม
แล้วเราเป็นมือกีตาร์ไฟฟ้าต้องพกไปหลายอย่างเกิน สรุปไม่พก
ใช่ไหมเอาแค่คิดว่าจะต้อง
อา
ต่อสายแจ็คเข้าแอมเล็กๆอะไรมันก็
อา
ความขี้เกียจของพวกเราอ่ะมันก็ไม่ตอบโจทย์ในการที่จะพกพาไปตรงนั้น
<chuckles> ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็เลยตกผลึกมาเป็นกีตาร์รุ่นนี้นั่นเองมาคุยเรื่อง
ใช่ครับ
detail ของตัวกีตาร์กันดีกว่าครับพี่ตัวกีตาร์นี้มันเป็นกีตาร์กี่
ครับ
fret pickup อะไรยังไงบ้างครับพี่
อ พอบอกว่าเป็น signature เนี่ย มันก็จะไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นมาตรฐานแล้วเอามาใส่ชื่อเราแค่นั้นละ
อ่า
ถ้าจะทำ signature มันจะต้องเป็นกีตาร์ที่ตอบโจทย์สไตล์การเล่นของเรา เพราะนั้นมันก็จะมีอันดับแรกเลยเนี่ย
อืม
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าพี่เป็นขาโมปิกอัพครับ
<laughs>
แต่ว่าปิกอัพที่เขาส่งมาตอนแรกไอ้ Nova Gold Sonic อ่ะก็ชอบอยู่แล้วนะมันมันก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งแต่พอบอกว่าเป็น signature มันก็ต้องแบบแจ็คธรรมรัตน์เอาขึ้นไปเล่นบนเวทีได้เลยเอาไปเล่นกับวังลีฮมอะไรอย่างเงี้ยได้เลยคือมันต้องเป็นแบบนั้นเท่านั้นเลยจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญก็คือเรื่องของปิกอัพเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้
อา ครับ อืม
output นี่รู้สึกว่ามันมันยังน้อยไปสำหรับพี่แต่ balance อะไรโอเคแล้วคราวนี้ก็เลยทางนู้นก็คิดมาให้เราทุกอย่างเลย bridge เป็นเซรามิกตัว neck เนี่ย fight กันอยู่พอสมควรตอนแรกเขาทำเซรามิกมาให้พี่แล้วสไตล์ที่พี่เล่นคือมันต้องต้อง dynamic เยอะหน่อยพอรู้สึกว่าเป็นเซรามิกมัน
อืม
compress
ครับ
dynamic การเล่นพอสมควร
อืม
ก็เลยบอกให้เขาไปเปลี่ยนเป็น Alnico สองเขาบอกไม่ได้
อืม
Alnico สองมันสู้อันนี้ไม่ได้ก็ fight กันอยู่จนได้ Alnico ห้ามา Alnico ห้ามาก็จะเป็นเหมือนไฮบริดก็เป็น
<chuckles> ครับ อ๋อ
custom เลยก็คือเขาจะ wiring ให้มัน match มากที่สุดในสไตล์การเล่นของพี่
อืม คือว่าง่ายๆกีตาร์ตัวนี้เนี่ยยังไม่พูดถึงฟังก์ชันแอมป์เนี่ยก็คือเสียงดีแน่นอน
อ่า เอาจริงประทับใจ pickup combination เขามากเลยคือคุยกับเขาเลยว่าถ้าเกิดคุณทำมาขายเป็น
ครับ
signature ได้ไหมคู่เนี้ย
อืม <laughs>
ก็ทำเป็นกล่องแพ็กเกจใน Enya
อา Enya
Signature Pickup แจ็คธรรมรัตน์
อ๋อ เป็นเซตนี้ไปเลยคู่นี้
รู้สึกว่าเราจะเริ่มเป็นพ่อค้ามากนะ
<laughs>
แล้วก็คือตัวมันเนี่ยทำหน้าที่เป็นเป็นกีตาร์ปกตินั่นแหละครับสามารถต่อ output ไปเข้าเอฟเฟกเป็น passive pickup อะไรได้ปกติ
อืม ก็คือเหมือนปิดภาค processor ทิ้งไป
ใช่ครับ
คอ shape ต่างๆ radius ต่างๆเนี่ยครับพี่
คือจริงๆตรงเนี้ยพี่บอกว่าให้เขาทำในรูปแบบไอ้ตัว Nova Gold Sonic ตัวแรกได้เลยเพราะว่าพี่ชอบแล้วแต่เหมือนเขาก็ไปทำอะไรเพิ่มของเขามาทำให้มันแบบว่ามี
อืม อืม
shape ที่ว่าข้างบนโค้งๆหน่อยข้างล่างก็แบนๆหน่อยให้มันเล่นง่าย
อ๋อ รับกับมือ
ใช่ครับ radius ก็จะอยู่ประมาณสิบหกชาวร็อกหน่อย
ค่อนข้างเรียบ
ที่มันแตกต่างก็คือไอ้ตัว Zero Fret มันจะทำให้ Action ของสายแต่ละสายนะมันจะโค้งเท่ากันทุก fret ก็คือมันจะต่ำมันทำให้ action ต่ำมากคือเราจะเห็นไอ้กีตาร์ที่มี
ครับ
zero fret เนี่ยอย่างพวก Vigier อะไรพวกนั้นครับเป็นพวก high-end เลยมันก็คือทำให้เราเล่นได้
อืม
smooth ขึ้น
ก็คือทุก
อ่า
fret รวมถึง fret ศูนย์เนี่ย
ใช่
เหมือนกันเลย
ใช่ก็คือโทนเสียงมันก็จะเหมือนสายที่พาดผ่าน
อืมครับ
fret
ทีนี้ต่อมาเป็นการควบคุมไหมครับ
คืออย่างที่บอกแม็กคือถ้าเราปิดเราปิดตรงนี้เนาะ
ครับ
มันก็คือกีตาร์ปกติเลย
อืม
ก็คือนี่ก็คือ volume
ครับ
passive volume นั่นแหละ แล้วก็ selector สามทาง neck middle bridge แล้วก็มีโทน แต่ว่ารุ่นแรกอะ Nova Go Sonic อะตัวนี้ดันเป็นเป็น volume อีกอันหนึ่ง
เป็น Master Volume <chuckles>
ก็คือเหมือนเป็น passive volume แล้วนี่เป็น master volume เพราะว่า gen แรกเขาคงมองให้มันเป็น smart guitar จริง ๆคือไม่ได้ไม่ต้องไปต่อผ่าน
อา
amp อะไรหรอก แต่พี่บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นรุ่นเนี้ยมันต้องปิดไอตัววงจรแล้วก็สามารถต่อเข้า
ๆอืม
multi effect อะไรของเราได้
สมกับที่เป็น Signature เนาะก็คือแบบเปลี่ยนหมดเลย <laughs>
shape มันดูมี shape ทุกอย่างเลย อันนี้มันก็จะมีตรงนี้มาอีกอันหนึ่ง
โอ้ทำอะไรครับอันตัวนี้
คืออันนี้มันมันเป็นลูกเล่นที่เหมือนเขาทำมาให้พี่เลยอะแต่ว่ามันมีตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะ เพราะว่าสไตล์ที่พี่เล่นเนี่ยปิกอัพตัว neck เนี่ยพี่ชอบบางครั้งแบบต้องการเสียง clean ที่มัน open คล้ายๆ single coil ดึงขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันจะไม่ใช่ single coil มันจะเป็น parallel สมมุติอันนี้มัน output มันจะอยู่ประมาณ สิบ เค อันนี้เทคนิคนิดนึงนะ
ครับ อาได้ครับ
พอเป็น parallel หมายความว่ามันจะจะวงจรมันจะลดความแรงลงเหลือครึ่งหนึ่งก็คือห้าเค
อืม ครับ
มันก็จะคล้ายๆ
อา
single coil ทำหน้าที่เป็น humbucker ในแบบ
ครับอืมๆ
parallel อยู่แล้วก็ที่สำคัญคือมันมันตัดแค่ตัว neck เพราะพี่ไม่เคยตัดคอยตัว bridge อยู่แล้ว
อ๋อเพราะตัว bridge เล่น hum เต็มอยู่แล้ว
ตัว bridge ปุ๊บ tail rock ทันทีอะไรเงี้ย
โอเคดึงทีเดียวนี่ก็คือใช้งานแบบตบปัดตบปัดได้รวดเร็วเลย
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เวลา blend ระหว่าง parallel ตัว neck เป็น humbucker ตัว bridge มันค่อนข้างที่จะแบบ
ครับ
open sound นิดนึงอะไรเงี้ย
ผมเริ่มอยากฟังเสียงแล้วครับ เดี๋ยวขอฟังสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ
จะบอกว่า preset ที่ที่อยู่ในแอปอ่ะมันจะมีทั้งหมด
ครับ
สิบหก preset
อา
แต่เพียงแต่ว่าแต่ละ bank มันจะมี bank clean overdrive distortion แล้วก็ lead แต่ละแบงค์จะมีอยู่
อืม
สี่ preset
อ๋อรวมกันแล้วสิบหก
ใช่ครับ แต่ว่าที่โรงงานมาเนี่ย preset แรกมันจะเป็น clean กับ chorus ก็เป็นเสียงที่พี่เล่นบ่อยๆนะ
อืมอุ๊ยอันนี้ก็คือเสียงที่แบบไม่ได้ผ่าน Multi Effect อะไรเลยนะ
ครับ
จบในตัวกีตาร์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ก็คือเรากดเปิดวงจรมัน
อืม ครับ
สีเขียวก็เหมือนมันเป็น preset เป็น bank clean
อ๋อแก๊กที่พี่แจ็คบอกว่าดึงแล้วมันจะ parallel เป็นยังไงบ้างครับ
อ่านะถ้าไม่ดึงมันอย่างนี้
อ๋อ
แต่ประมาณนี้ครับทแวงทแวงนิดนึงได้อยู่คือได้อาการอยู่พูดง่าย
อืม อา ครับ ครับ แล้วแก๊กหน้าครับพี่
ถ้าแก๊กหน้าที่เป็นแบบดึงใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาจริงแก๊กหน้าที่เป็นแบบดึงเนี่ยพี่จะชอบใช้กับ preset ที่สองอันนี้จะเป็น Amplexi ครับคือมันค่อนข้างแบบ dynamic นะ
เหมือนเสียง clean พอดีดหนักเป็นแตก ดีดเบาเป็น clean โอ้
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนอีกอย่างคือในตัวแอมในแอปเนี่ยแหละครับ Inspire กับ
ครับ
Nova Go Sonic Gen แรกเดี๋ยวจะมีแอมแค่สองแอมเป็นแอมจำลอง Soldano กับ Fender
อ่า clean กับแตกแล้วล่าสุดล่ะครับ
ก็คือ clean กับแตก ล่าสุดมานี่มีสิบแอมมาเลยครับ
อ่า ซึ่ง สิบ แอมป์นี้รุ่นอื่นได้ด้วยไหมครับ
ยังไม่มีครับ
โอ้
มีตัวเดียวเลยครับ
ใครที่แบบว่าอยากได้ Enya แล้วอยากได้แอมป์เยอะต้องรุ่นนี้
ต้องรุ่นนี้เท่านั้นครับ
อ๋อต้อง
นี่คล้ายๆแบบว่ารุ่นมาเฟียอย่างเงี้ย
<laughs>
ใครอยากได้สิบแอมป์ต้อง เจ ที เท่านั้น
นะ แล้วตู้แอมป์มีตู้ไหนบ้างครับพี่แจ๊คครับ
ก็เหมือนเดิมก็คือมี Deluxe Clean ก็คือ Fender นะครับแล้วก็ Soldano ที่เพิ่มมาที่แบบเซอร์ไพรส์มากเลยคือที่เขาทำได้ดีมากก็คือไอตัวที่เล่นอยู่เนี่ยเป็น Plexi
Plexi
ไม่รู้ว่าเขาไปดีไซน์ยังไงนะต้อง dynamic อะไรมันได้หมดเลยที่มีเพิ่มอีกก็เป็น เจ ซี เอ็ม แปดร้อย Engl Bad Cat อะไรพวกเนี้ย Vox อะไรก็คือมีสิบแอมป์ครับให้เลือก
ครับ แอมนี่ก็คือแบบหลากหลายแนวมากด้วยนะมีแบบร็อกจัดจัด
ใช่ครับ
brown sound โหเล่นมีหมดเลย
ใช่ใช่ คราวนี้ถ้าลองอ่ะลองจิ้มแบบมั่วๆเลยนะห้าศูนย์หนึ่งห้าอย่างเงี้ยมันก็คือห้าหนึ่งห้าศูนย์ป่ะ <laughs> สลับเลขกันนิดนึง
ครับ
สามารถเพิ่มเกณฑ์อะไรอย่างนี้ได้
อืม Eddie Van Halen อารมณ์นั้น sound
เอ็ดดี้ใช่
<laughs>
อันนี้เป็นอะไรนะ Paul Bell Powerball หรือเปล่า
Power อ่าใช่ใช่ Angle
เอ็น อันนี้มันเกิด Paul Bell โคตรร็อก
ถ้าตู้นี้นี่เล่นเพลงพี่แจ็คเล่นเพลงไหนดีครับ
เสียงนี้ครับ
ใช่ครับ
<laughs> เล่นเพลงไหนก็เหมือนกัน
<laughs>
แต่อาจจะหนาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
อี คิว อะไรได้ครับ
ใช่เลย <laughs> เขี่ย อี คิว นิด ๆ หน่อย ๆ ได้เลย
ก็สุดท้ายคือเล่นอะไรเสียงเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> แต่เอาเป็นว่ามันตอบสนองการเล่นเราเอ้ยมันมันเล่นสนุกนะ
อา ครับ พี่แจ๊คครับพอจะมีตู้
ครับ
clean อีกสักตู้ แล้วก็เดี๋ยวเอฟเฟกต์อีกสักหน่อยไหม
ได้เลยครับ เป็น clean ที่ที่พี่ใช้ประจำนี่แหละครับแม็ก คือเป็น clean ผสม chorus delay นิดนึงใช่ครับ
อื ม
แล้วก็ถ้าเป็น clean ปกติจริงเสียงเดียวกันแหละ แต่ว่าปิดเอฟเฟกต์แค่นั้นเอง
อา
แต่ว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในตัวเอฟเฟกต์ที่เป็น
ครับ
modulation เนี่ยเขามีให้เลือกอยู่
อืม
จะมี tremolo มี chorus มี vibrato อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เนี่ยก็ เอาจริงมันก็ใช้งานได้เลยนะ
แล้วก็เอฟเฟกต์ Delay Reverb เขามีมาให้กี่ตัวนะครับ
delay reverb อย่างละตัวครับ นี่ถ้าปิด
อืม
ลองดูนะ อันนี้ delay มันก็ปรับ เฟิร์มแวร์น่าจะให้เขาเพิ่ม tap tempo มาใช่
อ๋อ
ก็ reverb
โอ้ Reverb เสียงดีนะผมว่า
ตั้งฉ่ำเลย นี่เราลองเล่นแบบว่า extreme
ครับ
ก็ได้นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ ก็คือก็เน้น
ชุ่มฉ่ำ
user interface แบบใช้งานง่ายๆคุยกัน
อาใช่คือแม็กมองเนี่ยก็คือหน้าจอไม่ต้องมีพื้นฐานการปรับ Multi Effect มาก่อนก็เล่นได้นะ
แต่เอาเป็นว่ามันตอบสนองการเล่นเราเอ้ยมันมันเล่นสนุกนะ
อา ครับ อันนี้คือเสียงที่ท่านผู้ชมได้ฟังไปเนี่ยก็คือเป็นการแบบต่อแจ็คนะครับเข้าไปเนาะ
ต่อดี ไอ เลย
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคนทางบ้านเขาแบบอยากจะฟังเสียงลำโพงว่าเสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันไหมครับพี่
ได้ได้ได้ครับกีตาร์ตัวนี้ถ้าเปิดมาทั้งไหนพี่ก็จะเล่นแต่นี่เพราะมันแบบว่า dynamic มัน
ครับอ๋อ
อันนี้เป็น parallel ตัว neck นะครับ ก็คือมันมันก็จะอาการคล้ายๆ
อ๋อ ครับ
single coil กับ Parallel ตัว neck แล้วพอปรับมาเป็น bridge ceramic full humbucker มันแบบชาวล็อกทันที
อา ใช่ครับพี่
ไม่ต้องทำอะไร อ่ะอันนี้ก็คือ preset ที่แบบว่าเปิดวงจรเล่นกับลำโพงเมื่อไหร่ก็เอาอันนี้เลย
อา ถ้า High Gain ล่ะครับพี่
High gain นะครับ
อาเสียง clean เนี่ยส่วนใหญ่อะรอด แต่เสียงแตกเนี่ยต้องมาดูกัน
<laughs> อ่าอันนี้ high gain อันนี้เป็น preset พี่เลยครับ
ครับ ไม่บี้นะ เสียงแตกดี ปกติลำโพงที่แบบไม่ได้ไซส์ใหญ่มาก แล้วเล่นกับเสียงแตกผมมักจะเจอว่ามันจะค่อนข้าง
มันจะบี้บี้แตกๆนะครับ
เล็กๆเนาะอืม อันนี้ก็คืออิ่มดีนะครับ
อ่าก็คือลำโพงอยู่แค่นี้แหละครับที่ได้ยินอยู่
อ๋อมันมันเป็นลำโพงตัวเดียวเลยใช่ไหมครับ
เป็นสองลำโพงครับ
อ๋อ สองลำโพงอืม
แล้วก็ที่อัปเกรดจากรุ่นก่อนคือมันเป็น สิบห้า วัตต์ ตัวก่อนเป็นแค่ สิบ วัตต์
ขับได้
ใช่ครับ
Dynamic Headroom ได้เยอะขึ้น
headroom มากขึ้นใช่ครับ
อ่าซึ่งต่อไปนี้นะครับ วงดื่มสามารถที่จะเล่นเสียงแตกได้แล้ว
ใช่ครับก็แบบ
โอเคฮะ ผมคิดว่าน่าจะเข้าสู่ช่วงท้ายกันแล้ว เราได้เห็นแบบฟีเจอร์มากมายเนาะว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยมันทำงานอะไรได้บ้าง เสียงต่างๆเป็นไงบ้างนะครับ รวมถึงเราได้ทดสอบแบบ Direct กับไมค์ไปแล้วเนาะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยครบจบเลยนะครับพี่แจ็ค
ไม่ใช่โฆษณานะครับไหนจะหาว่าเป็น
ฮะ
signature พี่แล้วแบบโอ้โห
อืม
ขายตังเลยอาจารย์แจ็คอาจารย์แจ็คเปลี่ยนไป
ครับ <laughs>
<laughs> ในยุคสมัยเนี้ยจริงๆพี่พี่เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีอะพูดง่ายถ้าเกิดคนในยุคเราแบบว่าไม่ไม่ตามเทคโนโลยีเลยเนี่ยมันก็จะหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อย
อืม อ๋อ อืม อ๋อ
จนอาจจะแบบเกิด generation gap ใช่ไหม
อา ครับ
เหมือนกับว่าบางคนแบบ
ความห่าง
นักกีตาร์รุ่นเก่าๆบางคนบอกโอ้ยไม่ไม่ไม่ได้หรอกกีตาร์ต้องไม้เท่านั้นหรือว่าแบบโอ้โหอะไรมีลำโพงมีอะไรมันดูของเล่นซึ่งมันก็คิดแบบนั้นได้
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆก็อยากให้ได้ลองว่าเออพอเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็คือพูดง่ายใช้ชีวิตในการเป็นมือกีตาร์ได้ง่ายขึ้นนะยกตัวอย่างง่ายคือเราไม่ต้องต่อเอฟเฟกต์ไม่ต้องอะไรละอยากซ้อมที่ไหนก็ซ้อมได้เด็กๆสามารถที่จะเอาไปเล่นกับเพื่อนได้เลยโดยไม่ต้องแบบพกเอฟเฟกต์คืออะไรก็ตามที่มันทำให้สร้าง
อืม ง่ายขึ้น อืม อืม
ผู้เล่นใหม่ๆสำคัญที่สุดคือมัน inspire มันมันสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้เล่นได้ฝึกได้นานมากขึ้นจะบอกว่าตอนนี้พี่ใช้ตัวนี้อัดเสียงเป็นหลักแต่นี่มันมันแล้วแต่คนชอบนะเพราะบางคนแบบว่าเอ้ยกีตาร์ไม่ใช่ไม้มันจะมีเมื่อก่อนมีเรื่องของโทน
ครับ
wood อะไรใช่ไหมอันนี้เราเป็นโทน
อา
carbon fiber แต่ด้วยความที่พี่เป็นคนที่ต้องเล่นชัดอะ
อืม
เสียงมันต้องชัดอะแล้วด้วยความที่ว่ามวลของ
อืมๆ
carbon fiber ที่เขาหล่อมันเนี่ยมันมันเท่ากันหมดไงพอเวลาเราใช้อัดเสียงมันทำให้เรารู้สึกว่าเสียงทุก
อืม
fret ที่เราเล่นทุกโน้ตมันมันมันเสียงมันเท่ากันหมดเลย
อืม แล้วกีตาร์ตัวนี้เนี่ยครับ ราคาเท่าไรครับพี่ ผมว่าคนหลายคนเนี่ยเริ่มอยากรู้แล้วผม
ก็คือตอนนี้ราคาโปรโมชั่นช่วงแรกแล้วกัน
อ่า ณ วันถ่ายทำนะ
Introduction หมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับวันนั้นที่จัดเปิดตัวก็ที่ที่ Triangle Wave ก็ประกาศราคามานี่ทุกคนบอก สามหมื่น
โอ้
หกหมื่นยังมีเลยอะไรเงี้ยมันเวอร์ไปหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
อืมเออ อืม ครับ
ครับจะมีกีตาร์พร้อม soft case ของ Enya เป็น signature ของผมใช่ใช่ครับ
ครับ อืมได้ Soft Case ด้วยถือว่าคุ้มราคามาก ๆ นะครับ นอกจากได้กีตาร์ได้แอปแล้วได้ลำโพงด้วย
ใช่ครับ
ไปซ้อมที่ไหนก็ได้
ได้ signature ด้วย
นี่ได้ Signature ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจ Enya Sonic JT นะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดต่อ CT Music Shop ได้เลยนะครับ วันนี้ฮะต้องขอขอบคุณพี่แจ็คมาก ๆ นะครับ ที่ให้เกียรติมารีวิวนะครับ
ขอบคุณมากครับยินดีมากๆครับผม
โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ